สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะ มณีรัตน์ อนุโลมสมบัติ ปัจจุบันเป็น CEO ของบริษัท Sea ประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็ดูแลธุรกิจ 3 ตัวหลักๆนะคะ ก็คือ Garena ที่เป็นธุรกิจเกม ตัว Sea Money ที่เป็นธุรกิจ Finance นะคะ แล้วก็ Shopee ที่เป็นธุรกิจ e-commerce ค่ะ คือต้องบอกว่าตัวโควิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยกระทบกับตัวธุรกิจของเราเนี่ยก็มี 2 ด้านนะคะ ต้องบอกก่อนว่าธุรกิจของเราทั้ง 3 ตัวไม่ว่าจะเป็นตัวของธุรกิจเกมเอง ตัว Payment เอง หรือตัว e-commerce เนี่ยมันเป็นธุรกิจบนโลกออนไลน์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยในแง่ของตัวเนื้อธุรกิจเองเนี่ยเราไม่ได้รับผลกระทบที่เป็นด้านลบรุนแรงอะไรยังไงนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เป็น concern ที่เรารู้สึกได้จากการที่เราอยู่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยผู้ที่ใช้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเขาได้รับผลกระทบหมด อย่างถ้าเกิดเราพูดถึง Shopee ที่เป็น e-commerce platform เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยมีความเดือดร้อนโดนผลกระทบจากตรงนี้ยังไงบ้าง แล้วเราเนี่ยในฐานะเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรยังไงเขาได้บ้าง อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เลยจากตัวโควิดตัวนี้ค่ะ ตัวธุรกิจเกมเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้น คนก็จะมีเวลาที่อยู่บ้านมากขึ้น ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนก็จะมีการเสพคอนเทนต์ที่เป็นทางด้าน entertainment เพิ่มมากขึ้น เกมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่มันสร้างความบันเทิงค่ะ ที่คนก็อาจจะใช้ว่าเล่นเกม หรือว่า ดู stream ที่แบบว่าแข่งเกมให้ดูอะไรเงี้ยคือหรือว่าลงไปดูการแข่งขัน e-sport ออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นอันนึงที่เราเห็นว่ายอดวิวหรือกลุ่มคนที่เข้ามาดูเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น ส่วนตัวของ Sea Money จริงในเมืองไทยเนี่ยมันอยู่ใต้แบรนด์ Air Pay ที่เราทำนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับไปคู่กับตัวของ e-commerce เพราะพอมันมีการซื้อของออนไลน์เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นธุรกรรมการจ่ายเงินบนโลกของออนไลน์เนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวบริษัทเองเนี่ยค่อนข้างจะออกไปในเชิงบวก แต่ว่าถ้าเราพูดตรงๆเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ด้วย ecosystem ของมันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างตัวของ Shopee เองเนี่ย Shopee เองจริงๆ ก็เป็นแค่แพลตฟอร์ม แต่ว่าเราอ่ะมีพวกของผู้ขายที่เข้ามาผู้ซื้อที่เข้ามา ดังนั้นเนี่ยถ้าผลกระทบกับตัวแพลตฟอร์มจริงๆเป็นเชิงบวกก็จริงเนี่ยแต่ถ้าผู้ขายผู้ซื้อเนี่ยเขาโดนในแง่ของเศรษฐกิจที่มันซบเซาลงไปเนี่ยกำลังซื้อน้อยลง การขายของบนโลกของออฟไลน์เนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้เนี่ยเขาต้องปรับตัวขึ้นมาบนโลกออนไลน์ แล้วเขาทำไม่ทันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีผลกับเรา เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยในแง่ของเจ้าของแพลตฟอร์มอะค่ะเราก็เลยมีความพยายามที่จะช่วยทำยังไงดีให้ทั้งระบบเนี่ยมันไปต่อด้วยกันได้ในตัวของ Shopee เองเนี่ยค่ะเราก็เลยมีโครงการที่เราทำกับทางกระทรวง DE นะคะที่เราตั้งชื่อขึ้นมาว่าเป็น Shopee Seller Support Package ค่ะซึ่งตรงนั้นที่เราทำมาเนี่ยเราวางว่ามันช่วยทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งของผู้ขายและฝั่งของผู้ซื้อ ฝั่งของผู้ขายที่เขาเคยขายอยู่แล้ว จะทำยังไงที่ทำให้เขาขายของได้มากขึ้น ด้วยต้นทุนที่ถูกลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค่าจัดส่ง หรือค่าที่ต้องใช้ในการตลาดก็ตาม หรือว่าผู้ขายที่ไม่เคยขายของบนโลกออนไลน์เลยเนี่ย เราจะทำยังไงที่ทำให้เขาเนี่ยมาขายของบนออนไลน์ได้ เดิมเรามี Shopee University ที่เป็นการ train แต่ว่ามันเป็นออฟไลน์นะคะ แต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์นี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ปรับแล้วเราก็ทำที่เราเรียกว่า Shopee e-learning ทันที ผู้ขายที่มีความสนใจสามารถเรียนรู้ได้เองว่าการขายของออนไลน์ onboard ขึ้นมาเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะคะ ในแง่ของผู้ซื้อแน่นอนทุกคนโดนเศรษฐกิจซบเซาหมดเลย ทุกคนต้องการถือเงินสด แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องซื้อของทำยังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยังซื้อของออนไลน์โดยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้จ่ายแพงหรือว่ายังพอมีกำลังในการซื้อได้ เราก็จะมีการ subsidize ค่าส่งงั้นมีการให้ voucher สมมติว่าเกิดคุณไม่เคยซื้อเลย คุณไม่เคยซื้อของบน Shopee เลย แล้วคุณมาซื้อครั้งแรกเนี่ยเราก็มีการ subsidize เป็น voucher แบบ 100 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเข้ามาซื้อผู้ขายก็สามารถขายของได้ แล้วพอมันมี activity พวกนี้เกิดมากขึ้นเนี่ยค่ะ ทั้ง system ทั้งระบบ ecosystem มันก็ไปได้ ตรงนี้เนี่ยตัวของ Air Pay เองเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งใน part ที่ทำให้การขายของออนไลน์มันเกิดขึ้นได้มันคือการรับชำระเงินออนไลน์ ตรงนี้ก็เป็นตัวที่มัน tag ไปด้วยกัน เราอะจริง ๆ ประมาณการไว้อยู่แล้วว่ามันคงมีการขยายตัวอย่างที่เราทราบกันนะคะ ว่าธุรกิจดิจิทัลเนี่ยมันมี growth ที่มันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว มัน double digit กันมาตลอดอยู่แล้ว แต่พอมันมีโควิดเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตัว boost เร่งทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขึ้น จริง ๆ ในส่วนของบริษัทเองเนี่ยเราก็จริง ๆ เรามี plan อยู่แล้วค่ะว่าในปีนี้เราจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าพอมันมีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องทำให้เราปรับบางส่วนเหมือนกัน สิ่งที่เราต้องปรับเนี่ยคือเราปรับเพื่อให้ระบบและ system ของเราเนี่ยสามารถรองรับกับ demand ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะจริงๆเรามีวางแผนไว้แต่ demand มันเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าในช่วงของโควิดใช่ไหมคะเราก็มองว่าเราจะทำยังไงที่จะต้องให้บริการที่คุณภาพของบริการเนี่ยเท่าเดิม แต่ปริมาณของลูกค้าที่เราต้องเซิร์ฟเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น นั่นจริงๆก็เป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นสิ่งที่เราพยายามปรับตัวในช่วงโควิดที่ผ่านมา แล้วก็รวมถึงครึ่งปีหลังนี้ด้วย ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงที่เราจะทำให้คนที่เขาเข้ามาบนแพลตฟอร์มของเราแล้วเนี่ยค่ะเขายัง maintain ยังอยู่กับแพลตฟอร์มเราต่อ ยังใช้ผลิตภัณฑ์และบริการของเราต่อ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามผลักดัน แล้วก็ดูว่าเราสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้บ้าง คงบอกเป็นตัวเลขอาจจะไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถระบุได้ว่าความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันมีเกือบทุกๆ category ของผลิตภัณฑ์ บางผลิตภัณฑ์เนี่ยที่อาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นยอดฮิตมาก่อนเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบเป็นที่นิยมขึ้นมา อาจจะเดาได้ก็เป็นพวกแบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการทำความสะอาด เพราะเทรนด์คนก็จะรักษาความสะอาดกันเกิดขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เป็น ซักล้างทำความสะอาดพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ยอดฮิตขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยด้วย demand ที่มันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้การ plan ของผู้ขายเนี่ยในการสต็อกของหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เพียงพอ ดังนั้นเนี่ยพอมันมีเรื่องของ demand ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะต้องปรับตัว แล้วเราก็จะช่วยเขาในการปรับตัวยังไง ให้เขาขายของได้พร้อมตอบกับ demand ที่มันเพิ่มมากขึ้น ในแง่ของการขยายตรงนี้เนี่ยเราคงมองว่าอย่างธุรกิจเกมเนี่ยค่ะ การที่จะขยายตลาดหรือขยายจำนวน user ได้เนี่ยแน่นอนคือในแง่ของตัวเนื้อเกมที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันเรามีการให้บริการยังไง แล้วเราสามารถที่จะทำให้บริการนี้เนี่ยเข้าถึงคนกลุ่มที่เป็นกว้างขึ้นได้ยังไงบ้าง อีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มก็คือการเอาเกมใหม่ ๆ เข้ามา เพราะว่าเกมแต่ละเกมมันก็จะมีcharacter ที่แตกต่างกัน น้องคนนี้ชอบเล่นเกมแบบนี้เขาอาจจะไม่ชอบเล่นเกมอีกแบบหนึ่ง นั่นก็เป็นวิธีที่การขยายนะคะ ส่วนของ Shopee แน่นอนมันก็จะเป็นเรื่องของบริการต่างๆ ที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Shopee เรายังเชื่อว่าแพลตฟอร์ม Shopee เนี่ยการที่เรามีผู้ขายจำนวนมาก มีสินค้าที่ list อยู่บน Shopee จำนวนมากเนี่ยมันเป็นตัวดึงดูดที่ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาซื้อเพราะมาปุ๊บหาอะไรก็เจอใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะโตตรงนี้ต่อยังไงเนี่ยมันคือเรื่องของ fulfillment ละ มันคือเรื่องของ service เหมือนขายประสบการณ์แล้วค่ะ ซื้อของบน Shopee ยังไงที่ทำให้ประสบการณ์เนี่ยมันดีที่สุด smooth ที่สุดนะคะเราก็มีการทำเรื่องของแบบโลจิสติกเองด้วย จริงๆ เราไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะทำโลจิสติกทั้งหมด เพราะจริงๆ แล้วระบบขนส่งเนี่ยยังไงเราก็ต้องเชื่อมกับคนที่เป็นระบบขนส่งทั่วไปอยู่แล้ว แต่เรามองว่าที่เราทำเองเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาเติมเต็มส่วนที่มันอาจจะเป็น first mile หรือเป็น last mile เนี่ยที่ทำให้ตรงนี้ที่มันอาจจะยังขาดอยู่เนี่ยพอเราเติมตรงนี้เติมเต็มได้เนี่ยก็น่าจะทำให้ประสบการณ์ของการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Shopee แพลตฟอร์มเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็น่าจะทำให้คนที่เข้ามาใช้งานเนี่ยใช้งานด้วยความถี่ที่เยอะขึ้น หรือว่าก็มีปริมาณคนที่ต้องการเข้ามาใช้งานเพิ่มมากขึ้นค่ะสำหรับปีหน้าจริงๆแล้วคงจะต่อยอดจากปีนี้นะคะ จริงๆเนี่ยในความตั้งใจของเราในช่วงที่มันเกิดโควิดเนี่ยคืออย่างที่เรียนนะคะว่าเราจะทำยังไงให้system มันไปได้ เรื่องของการสร้างทักษะในแง่ของดิจิทัลที่เพิ่มมากขึ้น ตรงนั้นเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่เราพยายามตั้งใจจะทำต่อ มันเหมือนกับว่าถ้าเราทำตรงนี้ตอบโจทย์ได้เนี่ยธุรกิจเรามันก็ไปต่อได้ สังคม system โตได้ ธุรกิจเราถึงจะโตได้ อันนั้นคือความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายหรือแนวทางหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็ยังสอดคล้องไปกับการที่แบบว่าเราจะ train เขายังไง เราจะทำให้ทักษะดิจิทัลเนี่ยเป็นเรื่องที่คนยอมรับรับรู้และเข้าใจกับมันเพิ่มมากขึ้น ในวงที่กว้างขึ้นด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดเราพูดถึงกลุ่มของคนเมืองอย่างเงี้ย จริง ๆ มันค่อนข้างง่าย คนที่มีความใกล้ชิดกับเทคโนโลยีอยู่แล้วเนี่ยไปต่อยอดต่ออีกหน่อยเนี่ยเขาสามารถที่จะเรียนรู้ได้รวดเร็ว แต่คนอีกกลุ่มใหญ่มากๆเนี่ยค่ะที่อยู่ตามต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเท่าเทียมกับคนกลุ่มคนเมืองเนี่ย เราจะทำยังไงที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีส่วนตรงนี้ มันคือเรื่องของ inclusiveness นะคะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยู่ในระบบนี้ด้วยกัน เพราะถ้าเกิดว่าคนกลุ่มนั้นเข้ามาได้เนี่ยระบบก็โตขึ้น ถ้าระบบโตขึ้นธุรกิจเราก็โตตาม ก็คิดว่ามันอยู่ด้วยหลักการตรงนี้ค่ะ ปีหน้าเนี่ยทั้ง 3 ธุรกิจเลยเนี่ยเราก็ยังจะไปด้วยหลักการนี้ค่ะ